ใครตามหา All New 1.9 ไปวิ่งงาน อยากได้สีเทาเอาไปแบบแจ่มๆพี่ขามาจัดคันนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับแจงอีกแล้วนะคะที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะลูกค้าค่ะวันนี้ใครตามหา D-Max นะคะ ตู้ทึบนะคะ วันนี้มาดูกันคันนี้บอกเลยว่าแจ่มมาก D-Max All New เครื่อง 1.9 ตัว S กระจกไฟฟ้า ปี 2017 พี่ขาบอกเลยว่าคันนี้สีเทา โอ้โห แต่งท่าแต่งพร้อมครบชุดอย่างแจ่มเลยนะคะ คันนี้นะลูกค้าขาบอกเลยว่าทางล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ใส่ล้อแม็กให้ เป็นล้อแม็ก TE37 ก็ดี หรือล้อเวลก็ได้พี่ขาเลือกได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครบอกว่าไม่อยากใส่ก็แจ้งได้ แต่ถ้าใครบอกว่าอยากได้ตู้ใหม่2 เมตร 10ใส่ให้อย่างดีนะคะ ตัดใหม่ให้มูลค่ามาก บอกเลยว่ามูลค่า 25,000 บาทพี่ขาเอาไปใช้ฟรีๆล้อหลังใส่ล้อกระทะผ่ายางบรรทุกให้ยาง XCD2 ให้อย่างดีพี่เอาไปใช้งานกันได้นะคะสำหรับใครที่บอกว่าอยากเห็นว่ารายละเอียดตัวรถเป็นยังไงเดี๋ยวจะเจมพาดู ด้านหลังของ Isuzu นะคะลูกค้าขาตูดเขาจะสวยๆแบบนี้นะคะ โลโก้ทุกอย่างยังอยู่ครบปี 2017 ตู้ใหม่นะคะ ทุกอย่างใส่ให้ใหม่อย่างดี ตู้นี้ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะคะ ตัดใหม่ให้พอดีตัวนะคะ สีนะคะ รอบตัวรถนี่สม่ำเสมอนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมา ตัวรถบอกเลยว่าทั้งภายนอกภายในสวยสดงดงามมาก อยากดูภายในแล้วก็เดี๋ยวหนูพาไปดูเลยค่ะพี่ขา ภายในของเขานะคะ ก็ยังคงโทนเดิมนะคะ เป็นเบาะหนังสีเทาแบบนี้นะคะ เป็นเบาะหนังไวนิลนะคะ ลูกค้าค่ะ ด้านในนะคะ เกียร์นะคะ ลูกค้าเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา 6 speed นะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ มีนะคะ วิทยุให้ด้วยลูกค้าค่ะแอร์เป็นแอร์ manual นะคะ ลูกค้าสามารถปรับได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกเลยนะคะ ลูกค้าขาภายในเขาก็จะประมาณนี้นะคะ เป็น Isuzu ที่เน้นนะคะ การใช้งานนะคะ ไม่ได้เน้นสวยเน้นหรูมากนะคะลูกค้าค่ะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าเลขไมล์อยู่แค่ 142,000 42,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะลูกค้าคันนี้นะคะ ปีใหม่นะคะ สภาพพร้อมใช้งานห้องเครื่องนะคะ ไม่มีปัญหานะคะ ใครที่อยากได้คันนี้นะคะ พี่ขาบอกเลยว่ามาดูที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องภายในเขาก็จะประมาณนี้แหละนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อนะคะ ทุกอย่างเดิมๆนะคะ เดี๋ยวหนูพาไปดูห้องเครื่องของเขานะคะ พี่ขาห้องเครื่อง 1.9S เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ อ่ะนะคะเดี๋ยวพามาดูห้องเครื่องของน้องนะคะ บอกเลยว่าสวยๆเลยนะคะ เครื่องเดิมๆนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมา ห้องเครื่องห้องเดิมลูกค้าขาเป็นเครื่อง DDI นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว Blue Power แล้วนะคะ ทุกอย่างนะคะ ยังเดิมๆอยู่ครบทุกชิ้นทุกส่วนเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับไม่มีขยื่นพี่ขาเลื่อนดูได้เลยนะคะ นี่นะคะ ทุกอย่างจุดทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะนะคะ พวกสติกเกอร์นะคะ ยังไม่ลอกไม่แกะเลยพี่ขาเลขเพจเลขทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะลูกค้าเอาไปใช้งานกันนี่มั่นใจได้เลยรถสวยนะคะ สภาพดีนะคะ บอกเลยว่าการันตีเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าค่ะเป็นเครื่อง 1.9S นะคะกระจกไฟฟ้าที่อย่างที่แจ้งไป อยากได้เอาไปใช้พี่ขาบอกเลยว่าโอ้โหติดต่อง่ายๆที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ ราคาเบาๆเอาใจสำหรับใครที่อยากได้รถวิ่งงานสีเทาๆแบบนี้นะคะ ราคาแค่นะคะ 459,000 บาทเท่านั้นนะคะผ่อนเบาๆแค่เดือนละ 8,600 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะบอกเลยว่า เด่นดีและเครื่องบอกหูไม่มีปัญหา ใส่ล้อใส่แม็กทุกอย่างครบนี่คือแบบจบเลยนะคะพร้อมวิ่งงานแถมคันนี้ท่อดังบอกเลยว่าอยากจะเบิ้ลให้ฟังจังเลยนะคะ เดี๋ยวให้แอดมินเบิ้ลให้ฟังหลังคลิปดีกว่านะคะสำหรับคันนี้พี่ขาใครที่สนใจสามารถติดต่อเข้าหาแจงได้เลยนะคะ ที่เบอร์นะคะ 095-851-8895 โทรมาได้ตลอดเลยนะคะพี่ขาหรือใครอยากเข้ามาหานะคะ สามารถเข้ามาได้นะคะมีนบุรีหนองจอกคูขวานะคะลูกค้าขา search มาล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ก็เจอแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่นะคะ เข้ามานะคะฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะคะ วันนี้จุ๊บแจงก็มาแนะนำประมาณนี้นะคะใครอยากได้อะไรเพิ่มเติมโทรหาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้จุ๊บแจงต้องขอเอ่ยคำว่าสวัสดีนะคะบ๊ายบาย